ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามสอง
ฮัลโหลครับสวัสดีครับหนึ่ง
สาม โอเคครับ นี่ test รอบสองนะครับ รอบเมื่อกี้ เอ่อ ผมไม่ค่อย stream บ่อย ไอ้ stream เมื่อกี้เสียบช่องไมค์ผิดช่องนะครับ มันเสียงเลยซ่า มันเลยไปใช้ไมค์เครื่องโน้ตบุ๊ก ตอนนี้โน้ตบุ๊กผมใช้โน้ตบุ๊กอัด stream นะครับ ต่อผ่านกล้อง เอ็กซ์ ห้า มันแล้วก็เลยงงว่าลืมไปว่าตอนนี้มันใช้โปรแกรม Sony Image นะครับ เอ่อ มันจะส่งส่งภาพอย่างเดียวมันไม่มีเสียง กี้ผมก็ลืมนึกว่าอัดวิดีโอผ่านเอ่อกล้องอะไรเงี้ย ก็ดันไปเสียบ เอ่อไมค์ใส่กล้อง มันก็เลยซ่าเลยเมื่อกี้ แต่ได้ยินได้ยินแบบเบามาก ก็เลยเอาใหม่นะครับ นี่ stream รอบสองก็คือ จะมาดูว่า GoPro Hero สิบ ที่เปิดตัววันนี้นะครับ มีอะไรเพิ่มขึ้นจาก GoPro เก้า นะครับ เอ่อ สิ่งที่ผมดีดูไปเมื่อกี้ก็ เอ่อ ดูไป เอ่อ ก่อนแล้วนิดนึงนะครับ เอ่อ เป็น อี พี ก่อน ไอตัวเอาก่อนนิดนิดนึงนะครับ ก็ที่เสียบหูฟังผิด ไอเสียบไมค์ผิด นี้ก็มาทำรอบสอง ก็เดี๋ยวเข้าที่ เอ่อ เปิดตัว Hero นะครับ เอ่อ นี่ YouTube GoPro Hero ไปเข้า GoPro Hero นะ ผู้ติดตาม สิบ ล้านคน โอ้โห เลขสวยนะครับ ก็คือกำหนดเปิดวันนี้นะครับ ก็ผมลุ้นหวยเสร็จ ก็มานั่งดูเช็คนู่นเช็คอ๋อ เพิ่งไม่เห็นว่าวันนี้มีเปิดตัว GoPro เอามาไลฟ์แบบไฟไหม้อีกแล้ว ก็คืออันนี้คลิปของเมื่อวันสองวันก่อน โอเค ปิดเสียงนะครับ กลัวโดนลิขสิทธิ์ โอเค นี่โชว์ประสิทธิภาพ ผมไม่รู้ว่ามันจะดึงเน็ตกันไหมอะไรเงี้ย ก็ว่าอีกทีครับ แต่เมื่อกี้ขึ้นเตือนว่าดึงเน็ตรอบนึง นี่โชว์ action น่าจะเป็นกล้องอันดับหนึ่งเกี่ยวกับสายทำ action นะครับ และเริ่มเอามาทำ action แล้วมาทำ vlog ได้ เออ มันก็น่าสนใจไปอีกแบบนะ เพราะว่าสายพวกสาย vlog อาจจะใช้ GoPro ก็ได้ เพราะผู้หญิงผู้หญิงนะครับ เขาเน้นใช้งานง่าย ถ้ามองมาทางผู้หญิง สาย action เดี๋ยวนี้มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เพราะผู้ชายนี้ก็เริ่มทวิตตี้ เริ่มจะเป็นแบบว่า extreme มากขึ้นนะครับ ผมมองว่า โอเค เด้ง เพราะเน็ตที่ผมใช้เน็ตสิบเมกเองอะมันเหมือนว่า stream มันก็ใช้สามเมกแหละ แล้วเวลาเปิดวิดีโอดูเนี่ย มันก็เหมือนว่ามันดึงกัน นี่ครับ ผมก็เอาเท่าที่ได้ครับ ต่อมาก็เป็นอยู่ไหน GoPro จ๊ะ อันนี้ใช่ไหม นี่ก็คือนี่ผ่านมาสองชั่วโมง ตอนทำเมื่อกี้นะครับ มันเป็นชั่วโมงหนึ่ง เพิ่งเปิดตัวไป เออเพิ่งเปิดตัวไปหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้ก็คือเป็นสองชั่วโมง อ่ะโอเค เอามาดู ถ้ากระตุกไงก็ขออภัยนะครับว่าเน็ตผมคงไม่พอ อ่านี่ โปรเซสเซอร์ตัวใหม่นะครับ New จี พี ทู ทุกอย่างจะเร็วขึ้นทั้ง smooth ทั้งการลบ อ๋อ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม สุดจริง ถ้าใช้ได้ต่อเนื่องยาวๆ นี่คือสุดไปเลยนะครับ Resolution ดู Hyper Smooth สี่นี่ใส่หลัง เออ นี่ดูเด้งขนาดนี้นะ แต่ดูภาพที่เห็นนี่ โอ้ สมเป็น GoPro จริงๆนะครับ Action Cam อ่ะเป็นขึ้นชื่อเรื่องกันสั่นนะครับ ทุกรุ่นนะ เท่าที่เห็นคือจะกันสั่นดีมาก กันสั่นแบบบ้าเลือด Snap ได้ ยี่สิบสาม ล้านเมกะพิกเซล เอามาถ่ายรูป เผื่อบอกว่าใครอ่านวิดีโอมาถ่ายรูปด้วย แล้วดูเขาติดเดี๋ยว ดำน้ำได้ สามสิบสาม ฟุตโดยตัวมันเองครับ ติดเลนส์เพิ่ม ขยายความไวเหรออะไรเงี้ย นี่ชุด mod มันเนี่ย Transformer มากสำหรับพวก นี่ดูผู้หญิง นี่สามารถเอามาไลฟ์ได้ เนี่ยดีนะ แต่ผมไม่รู้มันไลฟ์ยังไง ไลฟ์ผ่านมือถือ เอ่อ ต่อเข้ามือถือแล้วกดไลฟ์ผ่านโปรแกรมมันหรือยังไงนะ เนี่ยผมไม่ทราบนะ ดูครับ นี่ ไอ้ Hero สิบ Black GoPro โอเค คราวนี้ก็เราก็มาดูสเปคที่หน้าเว็บนะ นี่ก็เป็นรูปเดี๋ยวผมจะแรกผมก็ดูไปละ อ่ะให้ดูใหม่เราดูกันใหม่ นี่ก็คือ accessory ของ GoPro นะครับ ก็มีไม้ไม้ถือ มีคลิปหนีบมีแบตใส่ micro เอส ดี card แล้วก็มีจอหน้า และที่เพิ่มเข้ามาน่าจะเป็นเนี่ยไฟแดงเดี๋ยวนี้สำคัญนะ พวกสาย vlog เนี่ยเขาลืม ผมก็ลืมนะ บางทีก็ลืมอัด มันเรื่องจริงนะครับ ถ้ามีไฟฐานะเออมันช่วยได้เยอะ อันนี้เรื่องจริง มันเป็นจุดเล็กๆอะที่สาย vlog เอ่อถ้าจะทำเออเป็นการใส่ใจทำที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอเค มันต้องมี มันต้องมีเลยอะไม่งั้นแย่จริงๆอ่านี่ก็เป็น teaser นี่เขาบอกว่าเออที่จับแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะ มันจะเป็นติ่งยึดตายออกมาเลยนะครับไอเขาเรียกอะไรไอตรง connect ของมันนะแต่ของตั้งแต่ GoPro เก้า แปด เก้า หรือสักอย่างเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบ เขาบอกเขาล็อกเสร็จแล้วมันไม่แน่น มันสามารถให้ตัวได้นิดนึง ขยับแล้วมันให้ตัวได้บางคนก็บอกว่าเออเวลาถ่าย มันทำให้ภาพสั่นเพราะไอ้นี่นะครับ คนเราก็เลยไม่ชอบ แต่ผมไม่รู้ว่ามันปรับปรุงหรือยัง นี่ จอหลัง touch screen ปกติมีไฟสถานะ เขาต้องเอามาเข้าเข้ามาใน present ว่าคือมันมีไฟสถานะ คือเออเนี่ยมันคือสำคัญจริงๆ เรื่องจริงเลยแม่งสำคัญแหละอันนี้ก็พวก accessory ต่างๆมันติดมอไซค์ activity ติดหมวกอ๋อนี่ยึดกาวติดหมวกเนี่ย สายโมโตคอร์สโดยมี สอง แบบที่ซื้อนะครับ ก็มือเป็นจะขายแบบเอ่อสองชุด ชุดแรกเป็น GoPro Hero สิบ Black แบบว่าตัวเพียวๆ น่าเป็นตัวเพียวๆครับ ชุดหนึ่งนะครับ ขาย สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญตีเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ประมาณสาม สามสี่อยู่ประมาณหมื่นสองร้อยบาท แต่ถ้าไอ้นี่เพิ่มอีกพันห้าคือ สี่ร้อยสี่สิบเก้า มะ มันจะแพงกว่าประมาณ ห้าสิบ เหรียญ คิดว่าน่าจะแพงอีกพันห้าก็คือได้คงเป็นชุดไปเกียร์ครับ ชุดอ่าน่าจะไปได้เป็นชุดนี้เออแถมชุดนี้ด้วย speed สามารถลบได้เร็วขึ้น ลบนี่เออ เมื่อก่อน GoPro มันลบช้า อันนี้ผมไม่รู้นะ เพิ่ม speed ทุกอย่าง all speed นะครับ ทั้ง ซี พี ยู เร็วขึ้น อ๋อ เขาใช้ว่า all speed ก็คือทำทุกอย่างได้เร็วขึ้น เพราะใช้ จี พี สอง processor จี พี สอง มันคือ จี พี สอง นี่ เป็น จี พี สอง ตัว หรือเป็น จี พี Gen สอง อันนี้ผมไม่รู้นะ Hero สิบ Black สามารถถ่ายได้ สาม ห้าจุดสาม เค เอ่อ double frame double frame rate ถ่ายภาพนิ่งได้ ยี่สิบสาม ล้าน สามารถถ่าย low light เอ่อ low light ได้ดีขึ้น Hyper Smooth สี่ วิดีโอเอ่อ Stabilize นะครับ เอ่อทุกโมเดลเลย on top แล้วก็ Hero สิบเอ่อมี Cloud Connect Footage อ๋อคือเอ่อ Cloud Connect Footage ขึ้นอัตโนมัติก็จริงครับ GoPro Get Best เอ่อทุกอย่างอะไรเงี้ย Unlimited Cloud Backup Auto Upload Unlimited Use the Quick App ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ GoPro เลยเนี่ย .com ส่วนอันนี้ไม่รู้นะครับ ก็คือไฮไลท์ของมันเลยที่รวมภาพเกี้ยก็คือ ซี พี ยู เป็น จี พี สอง Processor สามารถถ่าย ห้าจุดสาม เค ได้ที่ หกสิบ เฟรม แล้วก็บวก สี่ เค ได้ที่ หนึ่งร้อยสิบ เฟรม ปกติกล้องถ้า สี่ เค เดี๋ยวนี้จะยืนพื้นที่ หกสิบ ถ่าย หกสิบ ได้นี่ก็หรูนะถ้าถ่ายได้ สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยยี่สิบ เฟรม ก็อยากรู้ว่ามันระบายความร้อนยังไง ถ้าถ่ายในน้ำมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เออแต่ สี่ร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ย มันจะถ่ายปกติเนี่ย เออ ถ้าถ่ายบ้านเรา มัน active อะไรเงี้ย เออ มันถ่ายได้นานไหนก็ต้องลองคนมีแล้วเอามาลองดูนะครับ ว่ามันจะดีขนาดไหน เอ่อ Hyper Smooth สี่ Stabilize กันสั่นเวอร์ชันสี่ แล้ว Waterproof สามสิบสาม ฟุต ก็คือสามารถกันน้ำได้ที่ตัวมันเอง สามสิบสาม ฟุต Cloud Connect แบตเตอรี่ Low Light Quality อะไรเนี่ยนี่ไม่ทราบ นี่ก็คือ Footage เกี่ยวกับตัวมัน GoPro Black เมื่อก่อนมีทั้ง White Black แล้วก็ Silver เออ มันมี White Silver Black แบ่งเป็นสามเกรดเดี๋ยวนี้เห็นเป็นสองเกรดก็คือ Silver กับ Black แล้วตอนนี้เห็นมี Black อย่างเดียวมันแล้วเป็น Black บางทีก็มี Black Edition ทีนี้มันแบ่งตลาดคือแยกไปเลย เห็นขาย Fusion ก็ Fusion GoPro Black ก็คือ GoPro Black ไปเลย แล้วก็ต่างรูปทรงไปเลยอะไรเงี้ย ต่างการใช้งานไปเลย เออผมว่าทำลายง่ายๆครับ นี่คืออ๋อ new เนี่ยครับ Twitch เอ่อ performance สองเท่า Twitch นี่คือความเร็วสองเท่า จี พี สอง processor นี่ก็คือ show resolution นะครับ ห้า เค ห้าจุดสาม เค สี่ เค ได้ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ตลอดนี่ถือว่าแจ่มมาก ยากมาก แล้วก็ดูเรื่องภาพ เอ่อ เอ่อ ดูความเขาเรียกความหนาแน่นของพิกเซลอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ่ายภาพได้ ยี่สิบสาม ล้าน อ๋อ ดู Hyper Smooth แบบเปิด on และ off อ่า ผมว่า Hyper Smooth หรือว่าระบบการสั่นอ่ะ พวกคนทั่วไปไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าพวกกล้อง Action Cam ทุกยี่ห้อ ระบบการสั่นมันจะออกมาดีทุกตัวเลย ก็ต้องดูว่าคุณภาพจากการสั่นเนี่ยว่ามัน crop ขนาดหรืออะไรทำยังไงเนี่ย เออต้องว่าอีกที ว่ามัน process ยังไง แต่จากดูนี่มันเหมือนว่ามันไม่ได้ crop ลง มันไม่ได้ใช้ process แบบนี้ครับ process แบบ off เอ่อ นี่เป็น process optic มันไม่ใช่ process ดิจิตอล ถ้ารุ่นใหม่ๆ process ดิจิตอลเนี่ย มันจะ crop ลงมา ถ้าเข้าโปรแกรมเนี่ย มันสามารถทำ stabilize จากโปรแกรมได้อีกทีหนึ่ง คิดว่าถ้ามันนิ่งแล้ว แม่งก็นิ่งขึ้นอีก หรือตอนนี้คือไม่ต้องทำเลยได้แบบเต็มๆ แต่คิดว่าน่าจะเพิ่มแบตขึ้นเลยครับ นี่ Automatic Update Footage นะครับ จาก GoPro ไปที่ Cloud ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ มันได้ Cloud Limit สาม Sample นะครับ Automatic Upload Footage ง่าย เอ่อ Wireless Upload สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ต่อสายไปที่ ยู เอส บี ได้ ไปที่ เอ่อ สมาร์ทโฟน นี่ก็โชว์ โชว์ประสิทธิภาพ นี่ครับ สิ่งที่ผู้ชายชอบ ถ้าผู้ชายจะโดนตบแล้ว ก็คือไอเนี่ยปกติอะเวลาออก GoPro เขาอยากได้ที่เล็กและดีที่สุดใช่ไหมครับ แล้วก็ทำงานง่าย แต่เรื่อง gadget ส่วนมากเราออกมาเนี่ยจะเอาออก gadget แล้วมันจะหลุดโลกไปเลยอะไร คือแบบยี่ห้ออื่นเงี้ยเวลาเหมือนมือถือเงี้ย ต่อนู่นต่อนี่เยอะแยะไม่มันดูรกแล้วมันดูแบบบางทีต่อมันดูไม่สวยอะบางทีไม่ชอบ แต่ GoPro เนี่ยที่จุดขายจริงๆสำหรับผู้ชายเลยนะ ผู้ชายเด็กๆสมัยเด็กๆอ่ะโตมาคือต้องเล่นพวกหุ่นประกอบรถยนต์บ้างเห็นมอไซค์แล้วก็ใส่ต่อชิ้นส่วนอะไรเงี้ยเหมือนพวกต่อเลโก้แล้วยิ่งเห็นเงี้ยมันเหมือนแบบเอาเรามาต่อชิ้นส่วนเพิ่มแล้วมันไม่ได้ดูเกะกะต่อแบบ ใส่เกราะเพิ่มอะไรเงี้ยเหมือนเพิ่มพลังโฟเออเขาเรียกอะไรนะ แบบประมาณแบบ แปลงร่างอะจากบับเบิ้ลบีเลยรถเหลืองก็กลายเป็นหุ่นอะไรเงี้ยเออแต่ผู้ชายขายดีแต่ผู้หญิงไม่รู้แต่คิดว่าผู้หญิงน่าจะชอบเพราะมันใส่ แล้วมันมีเอ่อมีทั้งไมค์มีทั้งไฟในตัวเงี้ยเราเอาไปไลฟ์เงี้ย มันดีขึ้น มีทั้งแม็กเอ่ออ๋อ mod mod เพิ่มเลนส์นะครับก็คือสามารถหน้าเลนส์สามารถขยายให้เป็นเลนส์ wide fit ปาเอ่อ เลนส์ eye fit ได้ media mod ก็คือนี่ครับ media mod คือพวกชุด ไลฟ์มีลำโพงมีอะไรอย่างนี้ display mod อ๋อ display mod เมื่อก่อนถ้าเป็น gen เก่าครับมันสำคัญเพราะว่า มันใส่เราไม่เห็น GoPro เนี่ยเราถ่าย vlog มันต้องเห็นหน้าตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเพราะเราต้องดูวิวดูอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นพวกแปด เก้าเงี้ยเวลาใส่ media mod จะมีจอหลัง ตอนนั้นคือว้าวทุกคนจะว้าวมากแต่ตอน ดี เจ ไอ ครับมันทำออกมามันมีกล้องหน้ามาในตัวเลยมันทำให้ดีมันดีจริง อ่ะผมก็ชอบนะ อะไรที่ดีอะทำทำไปเถอะครับไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกว่ากล้องหน้า GoPro เอาไว้ใช้แสดงสถานะอย่างเดียว พอมาเป็น Gen เก้าเงี้ย ไอ้ Media Mod Display Mod เนี้ยคงไม่ต้องขายแล้ว <laughs> เพราะมันมีตัวไอ้ไอ้ Media ไอ้ Display Mod มันทำให้รุ่นเก่าๆ ถ้ารุ่นใหม่มีอย่างนี้แล้วครับเออเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ครับแต่เมื่อก่อนเออก็มีใช้เป็นแนวคิดดีเลยครับแต่หน้าดีแล้วต้องข้ามมันทำออกมาเลย Live Mod ก็คือไฟข้างบนชุดนี้เฟี้ยว อันนี้คือ live stream GoPro หนึ่งพันแปดสิบ พี Hyper Smooth Stabilize อ๋อสามารถ ไลฟ์ได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยเออเจ๋งครับพร้อม เอ่อพร้อมด้วย Hyper Smooth สี่อ๋อกันสั่นพร้อมระบบกันสั่นในตัว โอ้เฟี้ยวนะครับหลัง มันต้องต่อไงผมไม่รู้นะแต่ถ้าต่อตรงมือถือได้โคตรเฟี้ยว สามารถ capture next level time lapse เอาไป time warp สามเอา time warp ก็คือถ่ายภาพทีละเฟรม และเอามาต่อ ให้มัน smooth ครับกำหนดเวลาถ่ายได้ สามารถทำ night lapse ได้โอ้โหถ่ายกลางคืนนั่นเอง slow motion ได้แปดเท่า เอ่อที่ความละเอียด สองจุดเจ็ด เค อ๋อ สองจุดเจ็ด เค มันก็ ก็ ทู เค มันดีกว่า ทู เค มาหน่อยนึง แปดเท่าสองร้อยสิบเฟรมในระดับ ทู เค เอ้ยผมว่าเฟี้ยวนะดีอยู่ โอ้ ทู เค ได้แปดเท่าเลยสองร้อยสี่สิบเฟรมโอเคเลยครับ คราวนี้ก็มาดูคุณภาพเอ่อคุณภาพว่า เวลา เอ่อเฟรมมันเป็นแท้ไหมบางบางเอ่อ มือถือบางรุ่นนะครับมัน slow จริงแต่มัน slow แบบแปลกๆมันเหมือน slow แบบตัดเฟรมไงไม่รู้ ถ้านี่ smooth แบบเก็บเฟรมครบทำภาพดีเนี่ยโอเค นี่ก็โชว์ smooth playback อะไร ซี ดี snap ทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะอ๋อ ให้ capture ที่สามสิบ สามสิบวิ record อันนี้ผมไม่รู้นะ มันบอกว่าสามารถเร็วขึ้น สามสิบ นาที สามสิบ วินาทีทำให้ทำให้เราไม่พลาด moment สำคัญ ไอ้ สามสิบ วินี่คืออะไร ผมไม่รู้ Set Record เวลาตั้งเวลาได้ อืม Live Boost สี่สิบห้า เฟรมใน หนึ่งจุดห้า วินาที อ๋อ เปิด เปิด Boost สี่สิบห้า สี่สิบห้า เฟรม Live Boost และ After Shot อ๋อหลัง หลังจากถ่ายแล้ว อันนี้ Capture น่าเพิ่ม speed อ่ะ เออแต่ภาพมันดูเนียนจริงอ่ะ เพิ่ม speed อ่าเนี่ย อันนี้ครับ Set up โยเป็นเว็บแคมเกมสำหรับ Full เอช ดี Trans Mouse Option อ๋อมันต้องมี option ด้วยเหรอ ถ้าเราจะทำเป็นเว็บแคมมันต้องมี option เสริม อันนี้ไม่รู้นะ ก็คือ option เขา สามารถตัดต่อได้ง่ายขึ้น ก็คือนี่ก็มีฟังก์ชันต่างๆในตัวมัน ด้านหลังก็เป็นเมาส์มัน นี่แบตเตอรี่ปึ๊บปึ๊บ อันนี้สำคัญที่บอกครับ เอามาใส่ผมไม่รู้ว่าตอน GoPro เก้ามีไหม แต่ GoPro สิบ ถ้ามันเพิ่มมาคนนี้สำคัญนะครับ คนไลฟ์ทุกคนเนี่ยบางทีชอบลืมอัด เออเนี่ยเรื่องจริงอะลืมอัด บางทีเราเหมือนเราเล่นสกีครับ จากยอดเขา เรานึกเราอัดแล้วเราก็ขี่เข็นลงมาถึงถึงตีนเขาเงี้ย แล้วเรามาดูครับอ้าวไม่ได้กดอัดเงี้ย คือเราก็ต้องขึ้นมาอีกรอบเลยอะไรเงี้ย แต่นั้นมีฐานะอย่างเงี้ย เออมันช่วยได้พอรู้ เอ้ย ไฟแดงขึ้น เออ โอเคเสร็จแล้วเราพร้อมที่จะ active ได้อะไรเงี้ย มันมีทั้งหน้าทั้งหลังนี่ ข้างหน้าก็มีครับ ไฟ status light โอเค ดีมาก โอเคครับ นี่เรื่องทั้งหมด ก็สรุปนะครับ งาน GoPro นะ ที่เขาเปิดตัววันนี้คือดูไม่มีอะไรหว่า คือแบบว่า คงลดต้นทุนนะครับ คงแบบเออ รู้ให้รู้ว่าเปิดแล้วเป็น gen ใหม่ เราพัฒนาขึ้นระดับหนึ่งเลยครับ แต่ยังไม่ถึงกับ Big Change อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ซี พี ยู เป็นตัว จี พี ทู สามารถถ่ายเอ่อ ห้า เค ได้ที่ หกสิบ เฟรม ห้าจุดสาม เค ที่ หกสิบ เฟรม แล้วก็สามารถสามารถถ่าย สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ที่ resolution เขานะครับ แล้วก็ Hyper Smooth เอ่อ เวอร์ชันสี่ เอ่อ Stabilize แล้วก็ที่ตัวมันสามารถเอ่อเอาลงน้ำได้ สามสิบสาม ฟุต มี Cloud Connect Cloud นี่ผมรู้มีเรียก Go แปด นะ ไอ้ GoPro เก้าไหมอะไรเงี้ย ถ้าคุณเพิ่งมีนะถือว่าเออโอเคนะ แต่เรื่องไลฟ์เราก็มาดูเรื่องไลฟ์เรื่อง stream เนี่ยครับเพราะเรื่องทำเป็นเว็บแคมของเว็บแคมของมือถือแล้วของทำของไอ้เครื่อง พี ซี อ่ะว่ามันจะดีไหมนะครับ แบตเตอรี่ low ก็คือวันนี้ก็เลยมา stream ให้ดูนะว่าวันนี้คือวันเปิดตัว GoPro สิบ เพิ่งเปิดตัวไปประมาณ สอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับ โดยเริ่มวางราคาวางขายที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ถ้าเป็นชุด bundle มันจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แพงประมาณ ห้าสิบ เหรียญ ราคาไทยก็อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน กับ หมื่นหกพัน ไอ้ หมื่นสองพัน กับ หมื่นสี่พัน น่าจะประมาณนี้ก็เลยเปิดตัวแล้ว <coughs> ก็เลยมาเช็คให้ดูนะครับว่ามาอัปเดตข่าวให้เอ่อ คน stream ฟังนะครับ ถึงไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไร ผมก็ทำคนเดียว ดูเองทำเองสนุกดีครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีคนติดตามก็เอ่อ พี พี แรกอาจจะติดติดขัดพูดจาอาจยังไม่เนียนพอนะครับ ก็ จะพยายามขึ้นให้ดี เออจะพยายามขึ้นให้ดีพูดอะไรเนี่ย จะเอ่อจะทำให้พยายามพัฒนาขึ้นให้ดีกว่านี้นะครับ ยังไงก็จบ stream ไว้เอ่อแค่นี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา stream ให้ดูใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยก็ดีครับกดว่างๆกดกระดิ่งให้ก็ด้วยก็ได้ ยังไงก็ขอลง stream ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณติดตามครับ สวัสดีครับ